โทกบ่แม่นบ่
หิวค่ะ <laughs> ฟาดมันคือหน้าแหล่ได้อีนี่
หวานบ่หวานบ่
ชุบ หน้าแหล่คือใกล้ถึงห้านี่อีห้านี่นะ
เป็นผ้าเป็นผ้า
ง่ายนึง
<laughs> ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ สวัสดีพี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกรอบค่ะ
คือของขา
ยังบริฮอดเบื้อนฮอดซ่านค่ะ พวกอันเจ้าแม่ไก่ง่วงทั้งสี่นะคะ
เฮ้ย
เลาะกินผู้ซ้ายกับบอมานนะคะ อุตส่าห์แบบว่าขามน้ำขามซี วางวาสีแดนเจได้เล
หีขึ้นแล้วบริกินพุทธะละกะ เลือดอะเข้าผ่า
เลือดขึ้นหน้า
เลือดจ้ามหน้า
หน้าล่างหน้าล่างเลยแหล่นะคะ เรื่องของเรื่องบ่ได้อาบน้ำตั้งแต่มื้อบ้านค่ะ แต่พ้องเท้าเดียวนี้ยังบ่ทันได้อาบนะคะ แล้วก็หิวเข่าวมาฮอดปักซองแล้วค่ะกำลังสิเดินทางกลับบ้านนางพลาก็ยังพารถไปอาบน้ำอยู่ค่ะ แล้วก็หิวข้าวมาแวะกินข้าว
นั่งไปแล้วขามมือขามคืนคันขี่หยาบหยาบคันหมอยหยาบหยาบ
<laughs> เรื่องเรื่องเอาผู้ชายไปเมื่อคืนแล้วเป็นหยังคะคืนนี้มาป่าเขา เรื่องของเรื่องมันเป็นหยังคะบ่พร้อมบ่คะ
มันลีลาเชิงกับเชิง
หรือว่าลืมถุง ไม่ชนะอย่างนั้นเลย
เรื่องของเรื่องเว้ย
อัน
นางโป๊แตก
โปแตกเรื่อง เรื่องนั้นนะบ่อ๋อ แซ่บอยู่บ่ ข้าวนะกะ แล้วก็กินเพื่ออยู่แล้วก็อยู่เพื่อกิน เขาบอกว่าบ่ให้ฟ้าวกินข้าวเขาสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยู่ นางมาทีหลังหมู่นะคะ มันเป็นอะไรพี่นาง มันเย็นเกินเหรอ
จะมาจอด
เขาเว้าพื้นเจ้าอยู่ ไปบ้านย่าทั้งเทื่อก็ได้
ปูนะกัน
ปูน่ะก็ออกหน้าออกตาได้เนาะ
ลูกชายค่ะ ลูกชายขออุ้ยกู
ได้ เฮ็ดอะไรสู้ปูผัดไฟเขียวอือ สำใดสำหนึ่งเนาะปูเพิ่นสิอันนั้นบ่คันเพิ่นบ่มักอ่ะ
ไปเกียกได้นะจู
เพิ่นสิเฮ็ดสิหาได้ได้ลูกไผ่หน้าแนวนี้นะสู้
บ่เอาได้แบบนี้
เป็นหยังคือบ่เอา
บ่ได้ เอาก็จะเอาได้แต่คืนหนึ่งพอ
เป็นหยัง
โก้ยน้อยผัวแบบบ่เอาบ่เอาจะเอาไปเฮ็ดหยังโก้ยนี่น้อย
เอามันก็เป็นผัว สิยากหยัง มื้อนี้ข้อยเป็นผัวเด้อขนาดนั้น ก็ตกลงกันไผน้อยไผใหญ่ผู้ใดใหญ่แล้วเป็นผัว <laughs> โอ้ย บัดเบิ่งผัวบัดเดาหัวสั่นหัวค้อนอยู่บัดว่าผมยาวชุชุมเชิง นั่งเมียบัดหัวโป่ง
เสียสภาพบัตรเบิ่นเฮ้ย อ่ากูจะขาทิ้งลูกกูพ่ออีกกระเทยใช้แบบนี้
บัดนั่งเมียผัดหัวโปก
ได้ผัวมันผัวเป็นเมียดิ
นั่งเมียผัดหัวโปกเขาแอ๊ะ เจ้าก็เรื่องนี้ อันนี้พูดเรื่องประสบการณ์นะคะเมื่อคืนค่ะ <laughs> นางนางตามผู้ชายไป
ลมมาจอมโอ้ย
พันยางมาป่าเขาอีพีบ้า พอปานไปบ้านอีล่าแล้วนะซูอันผู้ชายอุ้มไป <laughs> ดีใจ อันนี้ผัดย่างไปกับผู้ชายผัดย่างมาแต่โต เออ ผู้ชายว่าจักแล้วเว้าหยังข้อยบ่เข้าใจ
คนเราบ่เข้าใจแล้วก็เข้าอย่างเงี้ย
ไม่ได้เว้าภาษาคนบ่ฮะ เอาเข้าไปนะ
ลิ้นด้วยนะฮะ เย่ ยายเย่ ประมาณนี้ยายก็เรียก
เฮ้ย
ผู้ที่ตอบมาตอบมาแต่ว่าเลย
ไปที่วังงูเรื่องเขายังกลับมาถามนักเจ้าวะ ไปน้ำค่อยแน่จักเราเว้าอีหยังวะ จักเราต้องการอีหยังอะนะบ่เข้าใจ <laughs> บ่ได้เพราะว่าเงินผัดเสียสู่ <laughs> บ่ได้เจ๊ได้เหล่เพราะว่าเงินผัดเสีย หมายความว่าเราได้ <laughs> โอ้ยเมื่อยพี่น้องขาไปข้ามมือข้ามคูนพวกซีพีพวกไก่งวง หลับตายขายขี่บัดนี้รถกา ติดลมติดแล้วติดอีกค่ะ มักติดอยู่ในอันเฮือบากเขาเจ้าจน จะพอสามชั่วโมง
จากหลาบเลยหลาบเลย
ลาบแล้วค่ะ
โอ้ย
มาไปแล้วค่ะ แต่ว่ายังสิไปอีกอยู่ <laughs> ลาบแต่บ่จำค่ะขี่รถจักรไปค่ะมันจะง่าย
ไปน้ำก้นแบบ
แต่เมื่อคืนนี่เขาว่ารถเสียสองคันหมดนะรถมอเตอร์ไซค์รถจักร อืมเขาหลับ ถ้าพอเราว่าอยู่เมื่อคืน จะว่าเราพักเราพักกันนอนอยู่ในตารางนอนใน
จอด
แจ้งรถเจอสักพักเลย
กระไดนะ อืม ของบ่ได้มีหม่องฝากเออ
รถรถ
เขาขี่มาเขาก็นั่นแต่ว่า ขโจรขโมย
เขาจะนั่งรักอยู่เลยแต่หัวค่ำ
เออมันก็จ้องอยู่
จอดปุ๊บเขาก็เบิ่งคน
พวกนั่งอยู่แถวอันนอกๆนั่นบ่ได้มีหยังราคาจ้อง พวกบ่ได้เข้าในระวงนั่น มันสิได้มาอะนะเฮ้ย มาหาหลักซื่อๆโอ้ย
พวกไปเล่นไปเที่ยวกับมันไม่สนใจหน่อย
เอาสู้อีหล่ามันขึ้นไปห้องน้ำเพิ่งเถอะ ตายค่าห้องน้ำแล้วบ่คะ
บ้าไปเบิ่งรถแพง
เหรอ โอ้ยทางนั้นคือเสียงเพลงยืมๆอยู่มีเพลงมีงานบ่จ๊ะ
ใส่ห้อยห้องน้ำละลังน่ะ
หลังๆพอแหละออกไปทางหลังพอ ทางหลังก็ได้อันนี้ก็นั่งดูเจ๊อมรา
คนจะแตะมันเละมันมาเลย
รับประทานข้าวไปเอานางมาแล้วเหรอ กูยังไม่ได้จ่ายเงินเลยมึงจ่ายหรือบ่ อ๋อเงินยังบ่ทันได้จ่าย
แต่เงินผัวมากเพราะว่า บเรียกมุ่ง
เออ เอาของขายมาอีกเลยเฮ้ย ซื้ออีกแน่น่ะของขายมาอีกเลย โพนแกงหน่อไม้ มีแกงหน่อไม้เลาะขายพร้อมนะคะ โอ้ย
โอ้ยก็คิดก็เป็นลงขาวแล้วเว้ย
ลวงขาว ลวงดำแล้วเจ้าเนี่ยลวงเลย แกงหน่อไม้เลาะขายนะคะ มันก็ลงไปหาแล้วก็แกงกินอยู่แถงทางนาเรา
เก็บเงิน ไปเอาก่อน
เก็บเงินนะแม่ค่ะระวังลืมตะกุ้งนางเนี่ยเอา ทั้งเบิดทั้งมวลเท่าใดเอ้ยนางนางเจียมนางจ่ายยัง ยังบอก ไล่รวม ทั้งเบิด เออ น้ำสาม ไอ อันนี้หนึ่งเออ เดี๋ยวลงไปมึงกูจะเอาเงินบาทให้มึงหรอกมึงมีเงินกีบ มึงสิโง่เข้ามายังสิเมื่อเลยกับอีนี่ก็ได้ ยังโง่เข้ามา ก็คือรถแน่เนาะ <laughs> ตอนไฟแดงกึกซึก มีแห้งน้ำรถเด้ หนทางพี่น้องโอ้ยซ้ำ อันหนทางอันแข่งรถวิบากเอาโลด โพดโพ แบบฟอร์ดแบบบุกบืนขนาดเลยนะ
อาม่าไม่ตะเกียบแง่แขว
แต่อีตน โอ้ยไม่ตะเกียบ อันเก่าเงินใหม่ ป้าดพี่น้อง
เก้าพันบะ
ปี๊บจัก
เอาแล้ว
ไม่จิ้มแขวสุกุลยาน <laughs> โหดร้าย เก้าสิบเจ็ดพันจ่ายไปก่อนพี่นางอืมใครบอกเจ้ามาตำหลัง
มาด้วยแล้ว
เก้าสิบเจ็ดพันเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตจ่ายไปก่อนนะคะ ลงไปแล้วฉันก็จะทำท่าลืม บ่ได้ ฉันบ่ได้กินน้ำ มาเด้อนางข่าวมาเด้อเขาสิเมื่อแล้ว
เขาอยากเขาอยากพักผ่อนเต็มที่เลยเท่าเอ้ย
อืม อืม ของฉันก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะสามสิบ พอฉันกินเยอะก็ยาแล้วเธอแบ่งกินน้ำน้ำซันน่ะเด้อเธอกระจายค่าน้ำ ไปอำลาพาจากเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย หิวนอนกับพอหิวนอนนอนบ่ได้ไปรับเป็นตื่น ไปนอนบ้านเพิ่นเมืองหมู่ปกติก็นอนยากอยู่แล้วผัดแทนอัน จักผีบ้ายังอันมาห้องโอ้ย โอ้ยเบิดคืน ใช่แล้วเฮ้ย จะทำท่าถามมาโหลดเมื่อ กลับบ้านเรา ใครรออยู่ โอ้ยดีตนโดดนะสูมมีแห้งน้ำมันเด้
โอ้ยล้างรถนะ
มีแห้งน้ำรถยาวๆเนาะ มีกลิ่นหอม หอมหุงหุงมาเนี่ย
ปล่อยไปเลยนะ
ไป สี่สาวไก่งวงกลับบ้านค่ะ เอาดีๆนะหญิงเอาค่อยๆลงนะเพราะว่ายันมันเปื้อนไงเพราะเธออาบน้ำให้มันแล้ว ตกลงฮอดเฮือนก็แยกย้ายนะคะ นางพอลล่าก็กลับบ้าน
จอด
หรือว่าเธอจะกลับไปเอาลำโพงไหม
บ่เละ
แมวใช่ไหม เออเอาไว้หั่นแหละฉันจะไปร้องคาราโอเกะคนเดียว
มันดังอยู่
ดังนะ
โอ้ยตู้ดังกระดกกระเรีย
โอ้ตับถีด สัตว์สุกุซิตี้บ่มันนะ
พอจ้ะ ค่ะ
กูซิตี้บ่มันนะ
นางเปิดเป็น
อ่างทางใจ นางนี่ก็เข้าไปนอนอยู่ในหลืบโต๊ะ
เหนื่อยมาบ่
มีก็เออเออไปโลด
จ่านอนลบอยู่ในหลีบรูปโตก็ยังได้ยินเสียงอยู่
กลับบ้านเลยเด้อค่ะกลับบ้านเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ลั่นไว้ลั่นไว้ ชิดสิเขาเอาของกูนะ
เอาอย่างนี้แหละของนี้แหละ
ไปหนึ่งมื้อหนึ่งคืน
แป๊บเดียว
นี่ที่สุดกะกลับแล้วค่ะทั้งบ้านให้อภัยแล้ว
ของกูซื้อไปแล้ว
<laughs> จะได้กับขอบบุญขอบคุณพี่น้องเช่นกันนะคะที่ยังให้อภัยพวกนางกลับบ้านนะคะตอนนี้กำลัง
ซื้ออย่างเดียว
จะอวยนะคะอวยกลับบ้านเราก่อน อันทั้งเฮือนกะ หลานๆกะโทรนำอยู่ โทรนำอันเออมาทอน
มาทอนมาติ มาหาอภัยแล้
เขาคิดฮอด
<laughs> น้องนนท์ในเรื่องของเรื่องอยากกินขนมให้ลงไปเปิดกล้อง
ว
อ๋อมันมีสองกล่องอันที่แกะ
เออ เดี๋ยวลงไปก็จะได้ลงไปเปิดกล่อง เด็กๆรอกินขนมอยู่เด็กๆก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าอย่างไรก็ขอมาเป็นกำลังใจให้พวกสี่สาวพวกนางเนี่ยนะคะ นะคะนะคะมือหน้าคันได้ไปก็ คือสิบ่ขี่รถใหญ่ไปแล้วเนาะเฮ้ย
บ่ไป
<laughs> ฮะ
บ่ไป
บ่ไปอีกบ่
เอาเฮ้ยคือว่าอยากไปอันนะ
มันลำบากกระโดดในบ้านสองคนสู่
ไปมื้อนี้บ่ทันได้กินเด้อเฮ้ย
ไปทางอื่นซะ
อันนั้นนะดงหลวงนะแม่ยังก็ยังก็
พุ่นเออเออ น้อง
คันบุญ
น้องหลวง
หลวง
บ้านอื่น
นะแม่
ปวดน้ำดอกกระบุญบ้านสองคนบ่ปวดมันขามบักมันถ่าเป็นสบู่มัน
ฉันอยากไปเบิ่งนะน้องหลวง
ไปเมืองชนบ่
เมื่อย
อยากไปเบิ่งน้องหลวง
ไปเมืองชนติล่ะ <laughs> เอาละครับพี่น้องค่ะติดตามคลิปหน้าแล้วกันค่ะอยู่ดีมีแฮง
หาแนวว่าวแล้ว
สวัสดีค่ะ
เบิดสุขุสุคนจ้าสวัสดีค่ะ
สบายดีจ้า
อำลาพาทัวร์นะคะ
มาลา